เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
ลำเบิ้งลำเบิ้งเอาเอาตบมือให้เราเนี่ยเอาเอาตบตบ เอาลำเบิ้งพ่อใหญ่ลำเบิ้งเอา
เป็นว่าเด็กขันบอกเพื่อนล่ำมีหลายรูปแบบหมอลำแนบขอสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังคักคัก เอาละบาดนี้เข้าสู่ รายการลุงแนบเล่านิทาน เรื่องต่อไปนี่ เขียนไปใส่หนอโอ้นี่
อ่า
หลวงพ่ออีกแล้ว
หลวงพ่อหนีไม่พ้นพระ
หลวงพ่อขี่ไก่โป
เฮ้ยเป็นไง
อันนี้พี่น้องลูกหลานก็คงสิเคยได้ฟัง
อืม
เป็นหลวงพ่อเป็นครูกับ สังกะลี
ลูกศิษย์วัด
ลูกศิษย์วัด
หลวงพ่อกับลูกศิษย์วัดเนี่ยไม่ค่อยจะถูกกันแล้วเผลอ ถ้ารุ่นเดียวกันก็คงจะแจกนวมมาเนาะ
เออมันเป็นอย่างสั้น เอาลองฟังเบิงหลวงพ่อขี่ไก่โป
อ่า
โอ้ยหากินข้อมึงเอ้ยกูว่ามันไปใส่ มากินเหล้าเมายาหากเอ๋หากแอนกูก็สามารถสูญคักไปแก่หือ กูบอกหลายเที่ยแล้วโตก็บอกว่ากินเหล้าเศร้ายาเนี่ย เป็นจังสี่ล่ะว่าหวังสิเพิ่งฟ้ามีน้องผู้เดียวลูกเมียตายไปแล้วไม่กูยากวุ่นวายอยู่ซ้ำนี่อาศัยกับอะไรนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเด้อมึงเด้อเศร้ากินเหล้าเมายากูจะมึงไปฝากไว้กับหลวงปู่ให้เลิกเหล้าเลิกยานอกจากนั้นกูใส่มึงบวชกูบ่ปล่อยไว้อีกแล้วบาป กูบ่เอาอีกแล้ว ลุกขึ้น เออสันดานสอนบ่เจือไปน้องนุ่งนี่ ลูกทำเนี่ย เออมาเป็นตาตายแต่เราตายเห็นมึงว่าหันในบ้าน นี่แต่มึงตายตัวให้เรา บอกหน้าสอนหน้าเข่าปางโลกปางตายเลย บอกว่าตื้อบอกว่าตื้อ อืมเฮ้ยยังว่าตาย เฮ้ย จะเมาคักเมาเน่อะไร กูว่าเลยตัว มันเป็นจังไหนเว้าจังไหนกับพ่อฟังคำ โอ้ยผู้เอ้ยซอยผู้ขาแน่ต่อค่ะ เป็นไหน
อะไรกันเลย
บอกจังไหนก็ว่าบ่ฟัง หลวงปู่ซอยผู้ขานะก็ค่ะ
โอ้ย อะไรกันล่ะโยมแดง
เจ้มันยากหลายปู่เอ้ยกินเหล้าเมายาบ่ได้สติสตัง
เอาเอา เอาล้มลุกคลุกคลาน
ไว้หนามาทั้งพี่
อ๋อ
นั่งดีๆ โอ้ยปู่เอ้ย ผู้ขาเบิดหมองเปิงหมองพิงแล้วล่ะ ก็เลยว่าสิพาเอาน้องนี่ มาฝากไว้กับหลวงปู่สนอค่ะ
น้องชายเหรอเนี่ย
จ้า
อืมเขาว่าเมียตายแล้วเหรอ
จ้าเมียตายได้สามสี่ปีแล้วล่ะค่ะ
โอ้ขนาดสามสี่ปียังปลงไม่ตก
จ้าเป็นยุ่งสี่ล่ะค่ะ
อืม
ฉันก็แหงอยู่จังสี่กับน้องเท่านี้ มันหลดยากหลายเชิงงัวเชิงคุ้ยเชิงคุ้มคนฉันละอีกละเมื่อยล่ะค่ะ
อืม แล้วจะให้ หลวงปู่ทำอะไรให้ล่ะ
คือวางสี่ดอกค่ะหลวงปู่ สิฝากฝังไว้กับนี้ บัดหาสวงเศร้าหายเมาจากเราเราก็ตั้งเสหลวงปู่นี่บวชให้อบรมไปสนุกค่ะ
เอ อถ้าหากว่าเขาดีขึ้น
จ้า
แล้วก็มีความประพฤติปฏิบัติดีเลิกเหล้าได้
จ้า
อ่ารู้จักผิดรู้จักชอบก็จะให้บวช
จ้า
อืมเอา ตกลงเอาเอาไว้งี้ก่อน
จ้า จ้า
เออ
กันจังสั้นกับผู้ขาก็จะกลับบ้านนะค่ะงัวคุ้ยกับท่านเอาเข่าคอกผู้ขา
เอา
เป็นสั้นฉันจะกลับเลยเลยจ้าฝากไว้นี่เลยก็ค่ะ
อ่าอ่าอ่าแล้วก็มันมาเยี่ยมกันแล้วกัน
จ้า
มาดูมาแลเขาบ้าง
จ้าฉันก็สิมาเสมอแหละจ้ะ
อ่า
อยู่นี่ได้ละแยกกลับบ้านกันเปียวงัวเอาคุ้ยเข้าคอกกันเด้อ
อืม
เฮ้ยจะมันยากเนาะ
อืม
โพธิยะจ้า
ขนาดพี่ยังตัดน้องไม่ลง น้องก็มีความประพฤติไม่ดี อ่า แล้วไอ้คนที่มันเป็นลูกมันทิ้งแม่มันทิ้งได้ยังไง อืมนี่ขนาดเป็นพี่สาวยังทิ้งน้องไม่ได้ อ่าเวรกรรม เอาเอาเอาเดี๋ยวก็อ้วกมาลากแตกลากแตน คนแล้วก็แปลกเนาะ อืมเดี๋ยวก็อะไรอะไรไม่ดีก็เอามาทิ้งไว้วัดนี่แหละ ที่เมาก็ทิ้งไว้วัด ลูกไม้เป็นขี้เลื้อนก็เอามาทิ้งไว้วัด คนเราทำไมเป็นอย่างนี้ อ่ะเวรกรรม จะดูแลให้ อืม
สตุมาติภวัตวัน
อ้าว
ตลาโยสุขีทีคายุโก
เอ๊ะกุฏิทำไมเลอะเทอะอย่างนี้ล่ะ เอา
ภวะ อภิวาทนาสี
ดูที่ขี้ไก่เต็มไปหมด
ลิสนิจัง
ไอ้โต้ง
วุฒา
มาหากินอะไรบนกุฏิเนี่ยเล่า
ป จายโน
โอ้ดูที่ขี้ไก่เต็มหมดเลย
ย ตารุเอ
เอ๊ะมันดูแลกุฏิยังไงบนนี้ก็มีนี่
เอ
อืม
อ
แย่จริงๆเว้ยเป้งนี่เว้ย
ยะถา วาริวหาปุรา
เป้ง นั่น
ปาลีปุเรนติสาคารัง
หลับหูหลับตาท่องจริงๆ เป้ง
ครับครับครับ เนี่ย
อะไรดูแลกุฏิยังไงเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเต็มพื้นศาลาได้ขี้ไก่ทั้งนั้น
อุ้ย อุ้ย
บอกว่าอย่าให้ไก่ขึ้นมา
ผมฆ่าตาทอง อุ้ยตายตาย โซ่โซ่โซ่ ไก่ไผ่มาคือมันแข็งหลวงพ่อ
จะไม่รู้เหรอ
โอ้ยว่ามันโอ้ยนี่แหละหลวงพ่อไก่หนามึงเขามาท่านให้ก็เอามาไว้มันก็ขึ้นตัว
ไปจัดการเลยไป
จัดการ
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยทีหลังอย่าให้มีงี้อีก
จัด จัดการหยังครับจัด
อ้าวทำการเลี้ยงดู ล้างให้สะอาด
ป๊า
ปัดกวาดเดี๋ยวแขกจะมา
ด ไก่ยังไงยังหนามึนแข็งจังไหนจะมาขี่ใส่กุด
มาดูที่นี่มันเลอะมากมายขนาดไหนนี่ขนาดหน้าพระพุทธก็ยังมีขี้ไก่เต็มหมดเห็นไหม
ไม่ผมลืม
ดูแลกุฏิก็ไว้ใจไม่ได้
ผมลืมเมียนเข่าขันกระยองมันก็ไม่กินเข่าขันกระยองก็ขี่ใส่
อืมแย่จริงๆ
ครับครับครับหลวงพ่อผมสิเมียนดอกครับ
จำไว้นะ
ครับ
ดูแลกุฏิให้ดีทุกวันที่ฉันไม่อยู่
ผมผมผมครับ
ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก มีขี้ไก่อีก จะให้เธอ เลียขี้ไก่ทุกก้อนให้หมด ไม่ต้องกวาดแล้วทีหลัง
ครับครับครับผมจะว่าให้ขึ้นบ่มีอีกผิดหวังซ้ำสองดอกครับ
อะไรดูแลกุฏิแค่นี้ไว้ใจกันไม่ได้ นับภาษาอะไรนอนท่องหนังสือน่ะ
โอ้ยผมก็
ดูมั่งสิดูมั่ง
ครับ
ไปทำความสะอาดให้หมด
ครับครับโอ้ย
จำไว้นะโทษหนัก พรุ่งนี้ถ้ามีอย่างนี้อีกให้เลียขี้ไก่ให้หมดศาลาเลย
โอ้ย เห็นเจ้าของเป็นไงเว้าได้เว้าเอาแต่เนาะ เป็นน้ำไก่นี่แหละ เมียมไปรวด ไก่กูดอกไก่หลวงพ่อมันดอก ตายเมียนกับเมียนสิไก่ปูฮะนี่ โอ้ย มันยากจังสิบ่บวชนี่มั้ง มึงได้คันกูได้บวชหรอกกูบ่เป็นศิษย์กูสิ ผู้ใดมาบวชกูสิยำมันจังซี่ล่ะ มันเป็นน้ำลืมเข่าขันกระยองนี่ล่ะ เนี่ย โอ้ยมันสมาหนามึนตายมันแท้เหรอ ขึ้นมาบอกโอ้ย สวา โอ้ย หามึงไอ้เหรอ มันทำมากำกูเที่ยงเป็นน้ำยีแดงเรากูมาฝากคน มันสิเลี้ยงกูมันก็ว่าเลี้ยง มึงเถอะมึงสิบ่ป่วยบ่ไข้ยักเทียตีอีแดงเนี่ยมันสิบ่บอกกูสิยักเทียติ บวชแล้ว หลวงพ่อกับหลวงพ่ออีหยังหลวงพ่อขี้ที่ไก่คนออกมาถวายกะ บ่ขาสู้ลูกวัดกินจักเทีย อืมกูมาสวนทั้งขึ้นทั้งลองเถอะเนาะ ทำไมกูสวนเถอะ เจ้าว่าเป็นอีหยังนี่แหม ตั้งแต่เกิดได้ยี่มากูก็ ทำไมเฉียดแท้เฉียดให้คนนี่หึ เพราะว่าถ้ากูได้เป็นเจ้าวาดย่ำแท้นี่เถอะ แต่ละหลวงพ่อดีล่ะ เขาห้องมิตรซีรี บ่ได้แก่แค้นมือหนึ่งกูเสียวมือหนึ่งล่ะ เลี้ยงเปียงสิยอมคนมันบ่ยอมดอก เนี่ย มันปองทางไหนล่ะฮะนี่ โอ้ย บ่พอใจหลวงพ่อครั้งนี้จะมัน ภาษาว่าไกลขึ้นเฮียนซื่อๆก็สิมาสิมาคือของแท้สิคนเลี้ยวัน จะว่าก้อนไหนอีกโอ้ ปัดไปกันเอา นี่ถูกับผัดเอาไฟถูผัดให้เลอะไปหลาย แล้วบ้านนี่มาสั่งนี่ไกลหลายปานนี้ถึง แล้วว่าเฮ็ดอันนี้มัน ไปหาไก่ใสไก่ใส ว่าใดมันมีอีหลี ได้อีหลี ทั้งกูสั่งพ่อใหญ่เกียรติก็สั่งพองกัน เจ้าว่าผ้าเห็ดเอียง เห็ด แดงกับพ่ออีแดง ขันน้องบ่ดีสิเลี้ยงเอากับบ่เลี้ยงมาให้ลำบากหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อกับหลวงพ่ออีหลี เฮ็ดบ่หนองานนี่เนาะ มาคัน บ่ได้แก้แค้นหลวงพ่อนี่คือสิบ่เศร้าดอก เฮ็ดจังไดมันก็ต้องอยู่ในหัวเฮานี่ล่ะ เกิดเป็นคนหัวม่นมาคักหาเก็บผักพ่อว่อพ่อว่อเก็บมาได้ก็มาใส่หม้อสุกแล้วมากิน ผักกำนิ่นน้ำสวนน้ำหัวยอดบักทั่วเหล่าเอาไปขายหัวจิตคนนี่มันหลายได้บ่สุดบ่สิ้น ยากไปหมดยากน้ำดินยากน้ำหญ้ายากน้ำหน้ายากน้ำไห้หัวจิตคนนี่มันใหญ่ได้เท่าใดบ่พอบ่ใด แล้วมันพากันสังเกตบ่เนาะสมัยเดี๋ยวนี้พากันญาติเอาทีหวงไผหวงมันตั้งแต่ดอนพุทตาก็ไปฟันเห็ดหน้าเห็ดไห้สร้างบ่ย่านผีไหลไถจังทางใดทางเอาถึง วะก็สร้างหัวมันเถอะเป็นมันก็บ่เป็นตั้งแต่เฮาดอก พูดประเทศนอกก็เป็นบ่ได้ พวกบิลาดินข้างหนวดมันไปว่าโอ้อวดว่าให้ขึ้นน้ำมันพวกอเมริกันญาติกันแบ่งเขตอยู่คนละประเทศมันยากเมียมันอย่างเนาะ นี่ก็บ่ให้ฟังไผดีไผซัวมันเป็นจังซี่ตัวจังเอิ้นว่าคนคนอยู่ทั้งต้นจังใดจังพากันเอิ้นบักอยู่หั่นปิวลงมาเพิ่นเอิ้นบักนุนยัดใส่ผ้าน้อยๆจังใดเอิ้นว่าหมอนยัดที่นอนเพิ่นเอิ้นว่าเสียผัวกับเมียนอนอยู่หั่นเที่ยวขึ้นจี้แต่กันออกว้ายบ่แม่นผิดศีลแล้วติกูกัน ทำไป เป็นลูกวัดเพิ่นอีกจักสิบปีมันสิได้เป็นเจ้าวาดดอกติกูนี่ โอ้ย
เป้งออก
ผม
อืม เตรียมพร้อมที่นะบาทเบิด
ผม
อืม ดูแลวัดให้ดีนะ
ผม
อย่าให้ประวัติซ้ำรอยอีก
ผมสิรักษาให้ดีที่สุด
อืม มันสายมากแล้วจะต้องรีบออกไป
ผมผม
แล้วก็ ดูแลอย่าให้ไก่ขึ้นมาขี้อีก
ครับครับผมสิจื้อผมสิจำ
ถ้าหากว่าขี้อีกทีนี้ให้เลียหมดทั้งศาลานี่แหละ
ครับผมกับพระท่านลืมครับ
อืมอย่าลืมว่า ตอนเพลวันนี้มีคนก็จะมาถวายสังฆทาน
โอ้มีแขกอีกบ่ครับ
ใช่
บ้านไหนครับบ้านไหนครับ
บ้านใกล้ๆนี่แหละดูแลความสะอาดให้ดี
สาวแม่ห้างแม่ใหม่ก็สิมาอยู่ที่เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันไปละ
ผม
อย่าลืมนะ
ผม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 บ่ลืมหรอกครับ
อืม
เรื่อง โป่งเปียงสีย้อมลงพอนี่คือสีย้อมบ่ได้ดอก พอได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยมนต์ต้องเห็นดีกัน ยั่วผู้เฒ่าจักหน่อยเบิ่งกันนะ มื้อนี้ต้องหาขี้ไก่ปลอม ไปหยอดไว้ไล่ไก่ดีๆบ่ให้มัน มันมีหยังแน่เนาะมันมีเป็นแต่เป็นขี้ไก่เด้อ อุ้ยน้ำอ้อยเก่าน้ำอ้อยเก่า มันเจ้าของเสียงหลวงพ่อคือหลวงพ่อจังได๋เนาะ บ้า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 สิเอาซ่อนนี่แล้วถ้าไปหยอดคือคือ หวานอีหลี นะได้การได้การบัด คนเฮานี่ลอยอันพันเหลี่ยมใส่ชีวิตเต็มเปี่ยมเลี้ยงขีบชีว่า วาสนาสิหาใส่ถุงใส่ปากย่างน้ำก้นน้ำดากแต่งตนแต่งตัว หาใส่ขอบใส่ทั่วขั้วใส่ถุงใส่ไทยพี่น้องไอ้กลัวสิเลี้ยงกันใหญ่นี่มันขวกขัวหัวหมุนหาจังหนึ่งลงทุนเอาตายเข้าไปแลกทั้งพองหามพองแบกปิ้นขวมปิ้นหงายว่าแม่นใกล้มองตายผลเมียลังเตีย จักพองอย่างพองเหือทั้งล่าทั้งวิ่นหามาได้กะย่านบ่พ่อกินอึดอึดอยากอยาก ซาสิเว้าน้ำปากนี่ขอแต่กินเป็นเด้อ กินหมดมือหมดเว้นจะว่ากินอย่างแน่ พวกผู้เฒ่าผู้แก่ผัดกินไม่กินปูนไปที่หั่นนี่ จักสีเสียดจักผู้จักปูนจักหมากเอามายัดใส่ปากจนว่าแน่นอือลือ จักสองตีนสองมือเขียวขนก้นใส่ปุ่มยาเส้นบักไงหนุนเขียวทั้งบนว่าแม่นทอหัวค้นขันพวกเขาว่ามากอะสมมุตินี่ขันเขาแข็งเพิ่นประจมว่าบ่อยากเทิงด่าเทิงตีกูนี่เขียวบ่ดีหย่ำหยังกับพันยากกันเด้แต่ว่าขันยำไม่เขี้ยวหมากขันมันแกนลงไปฮะนี่ แกงพุ่นแดงปานใดมัน แกงพุ่นแดงมันสิแพงปานใดซื้อเลยบ่ว่าเขาฟักให้เต็มตาซะมาหน่อยที่สูพะนะแล้วเบิ่งตาหมากเพิ่นจักสิเสียดจักผู้ติบปูนติบนวดจักไว้แก้วว่าขวดเต็มตาอันนั้นนี่สมมุตินี่ได้หันหน้าเข้ากันแล้วข้าวเดียวได้ฟักไหมเขี้ยวหมากแล้วบ่มีวางทมใส่หาดผาหาดแพ้หาดน้ำฝาน้ำแก่หัวหลานหัวลูกไปดิหาดหอนหมอนหอดฟูกจนว่าเป็นอย่างง่อยน้ำศอกเป็นน้ำข้างเป็นใสเป็นซอเป็นจังซี่แหละอีพอเลี้ยงปากคนกินมื้อนี้โป่งเปียงต้องแก้เผ็ดหลวงพ่อเนี่ยน้ำอ้อยย่วยแล้วเด้สิมาหยอด ตัวหลวงพ่อกันนะ ไม่เอามาหรอกขันกระย่องนี่เถอะเว้ย อืมมันก็เป็นก้อนต้นโอ้ยมันสมันเหนียวตายมันถึง อุ้ยมันบ่ตอมพันใดต้นนี่อุ้ยขี่ไก่เมียฟักมันยังอยู่ดอก เอาทางหลวงพ่อให้หลวงพ่อสิเหยียบจักหน่อย ไปเสียงไว้ใส่หน่อยย่านหลวงพ่อบ่เหยียบจักกองวะ เอาอีกเหมือนกันนะ ถกขาซ้ายมานี่ เมื่อห้าหลวงพ่อเหยียบเลี้ยวบัดห้าปุ๊บ ทางนี้ได้เลี้ยสิบ่ได้เลี้ยขีดตีนหลวงพ่อที่หั่น เลี้ยไหนก็เลี้ยตัววะ สิไปเสียงถวยไปใส่เสียงไว้ใต้ขันกระย่องนี่ตัวเว้ย ทำพิธี ไปอยู่ใส่หนอพระพิธีนอนหลับกันนะ ขันกระจันมันสิบ่สมจริงวะ นอนเมียมอยู่นี่ล่ะ ขาขึ้นห่างเสยให้หลวงพ่อเกียดกักกัก ทดลองคนมันทดลองคักพอดอก
อ้าว
เร็วมาเร็วมาเร็ว
อีกแล้วเหรอนี่ โอ้ยเป้งเนี่ยอาศัยไม่ไม่ได้เลยดูที่ขี้ไก่เต็มศาลาอีกแล้ว เป้ง
โอ้ ครับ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 
สั่งไม่เหมือนสั่งเลย
สั่ง
ดูที่ขี้ไก่เต็มศาลาอีกแล้ว
โอ้ย ขี้ไก่จังไหนผมก็จังหลับข้าวเดียวนึงหลวงพ่อ
ไม่ใช่คราวเดียวคงหลับนานดูที่ขี้ไก่เต็มศาลาหมด
ว้า
ขนาดหน้าพระพุทธยังมีเลย
อุ้ยอุ้ย กะสิมันกะสิไปบืนเบิ้งเขาขันกะย้อนคือเขาสันตัว
อาศัยอะไรไม่ได้เลยดูแลวัดก็ไม่ได้ เดี๋ยวตอนเพลเนี่ยเขาจะมาถวายสังฆทานจะทำไง
บ้านไหนหลวงพ่อบ้านไหนบ้านไหน
บ้านใกล้ๆนี่แหละ
แม่มสิมีสาวมีห่างใหม่ๆมาเสมอนี่
จัดการชำระให้หมด ตามที่ตกลงกันไว้
เฮ็ดแบบไหนครับ
เลีย
อุ้ย
เลียขี้ไก่ให้หมดศาลานี่แหละ
เดี๋ยวผมเรียกอีหลีติครับ
เอา คำสั่งต้องเป็นคำสั่ง
โอ้ก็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 ท่านผมหับบาทเส้นตั้งตั้งหลักครับ โอ้ย
อะไร อาศัยอะไรไม่ได้เลย แล้วต่อไปจะบวช
ครับครับ
บวชได้ยังไงอย่างนี้ อืม แย่จริงๆ
โอ้ยมาหลายแต่ขี้ไก่นี่ก็ได้
นั่นแหละผลงานของเธอละ
เอาอีหลีติหลวงพ่อ
บอกให้ดูแลแล้วไม่ดู
เดี๋ยวผมเรียกอีหลีติครับ
เลีย
เรียกก็เรียก โอ้สาธุเด้อถูกขังอันนี้จังอนัตตาไพละหน้าเป็นยาแก้ปวด ไว้หลวงพ่อเจ้าเป็นนักซี่
เหม็นเหรอ
บ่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 แม่นขี่ไข่ตีตีซะมาหวานเถอะ
อืม เลียให้หมด
โอ้ยแม่นยังสั่นเด้หลวงพ่อเด้อ
ทำไมอ่ะ
นี่ไก่แม่ไข่จังหอมทั้งหอมทั้งหวานฮะนี่
มีที่ไหนแล้วขี้ไก่หอมหวาน
โอ้ยบ่หาตะเลียหยากมันบ่แปลนครับ
อะไรวะ เป็นไปได้ยังไง
ไก่หนวดผัดแห้งนัวฮะนี่
อ้าวถ้าอย่างนั้นเลียเฉพาะข้างล่าง
ข้างบนแม่ออกมาสิบ่เห็นหลวงพ่อ
ข้างบนเอาไว้งั้นก่อน อ้าวเลียให้หมดเร็ว
โอ้ย
เร็วเลยเร็วเลย
ครับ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 จำอมย้ำเลย เฮ้ยแสบอีหลีตัวละหลวงพ่อ
เป็นไปได้ยังไงวะ
อุ้ยขี้ไก่มันก็บ่แสบปานนี้เด้อ
อืม
ไก่ตัวไหนเหรอ
เฮ้ย มันหวานจริงๆเหรอเนี่ย
อือ ท่านพูดกับหวานตีหลวงพ่อเดิน
เอาเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะนี่
ให้ผมจับกองในท่านเชิง ให้ผมกองนี่ซะเนาะหลวงพ่อเนาะ ให้ผมกองนี่ซะเนาะครับ
อืม เอาใส่ใบตองเก็บไว้ก่อน แล้วทำความสะอาดศาลาให้เรียบร้อยเดี๋ยวญาติโยมเขาจะมา ทีนี้จำไว้ ถ้าไก่ขึ้นมาอีกไม่ต้องไปไล่มัน ปล่อยให้มันขี้ให้เต็มศาลาไปเลย เอาละทำตามที่สั่งนี่ก็แล้วกัน
โอ้ย
นี่ห่อใส่ใบตองไว้
ก็ใช้จานนี่แล้ว
เออ มึงจะไปพักผ่อนจำไว้นะทีหลังไม่ต้องไล่ไก่ ให้มันมาขี้ให้เต็มศาลาเลย
โอ้บ่ต้องเคยคิดลูกเคยบ่พอพอ พ่อก็อยาก นี่เพิ่นว่า คนเฮานี่มักบ่คือกันดอกเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ลุงทิศถันนั่งอยู่ซื่อๆจังใหญ่อยากได้สร้าง ลุงทิศว่างผัดอยากได้รถยนต์นั่น ลุงทิศฝนผัดอยากได้จรวดแต่มียายแดงที่สวนแล้วยังคืออยากได้ควายยาวอยู่ เมียนติไก่ต่อกัน โอ้ยหยอดหลายตายวัด กูนี่ก็ได้กำเจ้าของเนาะ ปฏิโทษ หลวงพ่อกับหลวงพ่อปัญญาตื่นอีหลีตัวละเนาะ มึงได้มืออื่นมันจะออกโบหรือออกควายบน ต้องบังคับหลวงพ่อแต่แน่นอนมืออื่น จังแต่เบิ่งกันผู้ใดสิเป็นไผบัดนี้ เดี๋ยวมันทำนี่ได้เกี่ยวกระทำมื้อนี้ใส่ใจ
เออ
ผู้ขาเพียงเฮ็ดแก้เผ็ดหลวงพ่อเฮ็ด
โอ้ วันนี้เยอะนี่ มาใช้ได้เลยใช้ได้เลย <laughs> เออ อ่ะเป้งไปไหนซะล่ะ
ผมเป็นคนดีใจเสีย
ไม่อยู่บอกให้ห่อใบตองไว้ อืมอืม เออ
บัดหาหลวงพ่อกินจิตเลี้ยสิใกล้แล้วหูเจ้าว่าสิใกล้กินผู้ขาสิเรื่องได้โอ้ยปวดบ่ได้แท้แน่นอน
อื
ต้องหนีแม่นคือเมื่อบ้านเก่า
ม เยอะเชียววันนี้ <laughs> ให้ห่อใบตองไว้ก็ไม่ห่อ อืม <laughs> ทำไมรสเพี้ยนวะ ไม่เหมือนเมื่อวานนี่ ยังไงกันเนี่ยเฮ้อ เฮ้ย เฮ้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ขี้ไก่ชัดๆเลยทีนี้ โอ้ยมัน
หักเส้นหนักกล้องเลย
มันเพี้ยนไม่เหมือนเมื่อวานแล้ว ไอ้แป้ง มานี่เลยแป้ง ไม่ต้องมาแมวแมวเดี๋ยวฟางเดี๋ยวบาดได้เลย ออกมา ยังอีก หนึ่ง เร็วเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้รสชาติมันเป็นอย่างนี้
เป็นจังไดหลวงพ่อ
มันขี้ไก่แท้ๆเลยเที่ยวนี้มันไม่หวานเหมือนเมื่อวาน ไปจัดการเลียให้หมดเลย
โอ้ย มันเป็นขี่วันศีลตีหลวงพ่อ
ไอ้วันศีลวันพระแล้วไปจัดการให้หมดเลย
โอ้ยตายที่ไม่ออกสิมาหัน
โอ้ย ไปเลย เหลี่ยมจัดนัก
หลวงพ่อ ใส่ใจเสียนเยี่ยบ่ได้ดอกมือนี้ไม่ออกสิมาพอดีโอ้ตาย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 สิบ่ได้เอาน้ำผุดสิมาล้างหั่น โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเป็นบาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างคักคักโอ้ โอ้ยตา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 ย โอ้ย กินแนวนี้กูอยากไปมาล้ำมาร้อยดึกค่อยขึ้นฟ้าตกลงมาถึงมีผู้ใดก็สร้างต่อเด้อวันนี้ โอ้ย กรรมของเปียงเอง คนเฮาเฮ็ดกรรมจังไดมันก็ได้จังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นแนวนี้ สิขืนมาบวชอยู่วัดนี่ก็บ่ได้ สิหนีไปทางบ้านทุ่งนาแซงพุ่นละล่ะเด้อเด้อ ลูกขังอันนี้จ๋า ลูกขังอันนี้จังแม่แดงเอ้ย
เฮ้ย
โอ้
มาเลยใหม่ๆสดๆตรงนี้อีกสองกอง
เอา ทางพุ่นก็ขึ้นบ่ลุง
ที่ใหม่ๆสดๆอีกสองกองลูก
โอ้ย ป้าทางนี้ปันแห่งขี่ไก่เมียฟักฮะนี่โอ้ ตำผู้ขา โอ้ย นี่นี่ว่าเนาะ เพิ่นว่าเมียอยู่บ้านน่ะเขาปันไข่ปอกพี่น้องเอ้ยผัวไปนอกหลังหลอกปันงูสาไป ฟังเสียงเพิ่นหายใจเพราะปันสร้างออกลูก จักขี้หูขี้มูกแตกน้ำงำขา ปัดผัวงูกลับมาผัดบอกให้ผัวสีดาแค่ให้สมกูถามมึงยากมึงจะสีเท่าน้อหีมึงไปจักสิบปีนี่บักหาของนอ หน้าผัว อย่างนี้ผู้ขาดเศร้าเรียนใจแดงเอ้ย
นี่คือหลวงพ่อขี้ไก่โป
นี่แหละ
เออ
นี่แหละมีเล่ห์เหลี่ยมอ่าจะหลอก
มันจังให้ไฟใหม่ตัวบักสังกะรีบักนี่
<laughs>
หลอกให้หลวงพ่อต้อยกินขี้ไก่โป
เออ
ตัวว่าเป็นน้ำตาล
แย่จริงๆ เออ
น้ำตาลแดง <laughs>
แต่ผลที่สุดกรรมก็ตามสนอง
ตามก็ตามสนอง
อืมกรรมตามสนอง อ่าเขาเรียกว่ากรรมใดใครก่อผู้นั้นย่อมได้รับกรรม
ครับ เป็นว่าเด็กกันฟังเนื้อเจ้าคุณพ่อชัดท่าว่าพื้นความเฮห้าหัวขวนมวนซึนในโลกนี้เราบ่มีไผลืนเกินเพชรพินทองตอบสนองได้ทุกรูปแบบตัวของผมนี่ก็คือลุงแนบลูกยะโสธรนพดลดวงพรและเป็นคนตั้งซื้อเจ้าบ้านจือจำได้ไผเห็น
ใช่ เออ
การแสดงก็มีหลักมีเกณฑ์มีหน่วยมีหยาบเฮียนมาจากหมอลำเสาพงพาผู้เป็นบิดาใดประสิทธิ์และประสาทวิชาการด้านต่างๆยกตัวอย่างการลองการล่ำจนได้มีคนนำหอมเห็นแน่นอัง
แชมเปี้ยนไคโตซานอาหารเสริมสำหรับสัตว์สูตรเข้มข้นปลอดสารพิษไม่มีสารเคมีเจือปนสำหรับคลุกเคล้าอาหารให้สัตว์ผสมน้ำให้สัตว์กินฉีดพ่นโรงเรือนผสมน้ำในบ่อเลี้ยงไม่ให้เน่าเหม็น แชมเปี้ยนไคโตซานช่วยเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตให้สูงขึ้นสุขภาพสัตว์ดีกินเก่งเนื้อแน่นผิวสวยไข่ใหญ่เปลือกหนา เพิ่มผลผลิตพิชิตความจน เพื่อมวลชนเกษตรกรไทย แชมเปี้ยนไคโตซาน